สถานีวิทยุสราญรมย์ AM1575 การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
Good morning นะครับ Good morning everyone นะครับ
ค่ะ
Good morning future ด้วยครับ
ค่ะ อีก
อรุณสวัสดิ์นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับผม
ค่ะ
แล้วก็ท่านผู้ชมทาง YouTube นะครับ และตอนนี้เรากำลังพยายามทดสอบนะครับ
ค่ะ
ระบบการ
ระบบการไลฟ์
Live
broadcast ค่ะ
Broadcast ทาง Facebook ด้วยนะครับซึ่ง
ค่ะ ของแฟนเพจ saranrom radio
นั่นนะสินะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะได้ผลนะ เพราะเมื่อกี้มีคนเขียนคอมเมนต์มาด้วยขอบคุณมาก
ค่ะ
ๆ เลยนะครับว่า
ค่ะ
น่ารัก
น่ารัก <laughs> ชมดรสุวิทย์คนเดียวเลย
จริงเหรอ เฮ้ย อ๋อ งอน งอน
<laughs>
ชมน้องฟิวเจอร์มาด้วยนะครับถ้าใครที่
ค่ะ
เขียน Facebook หรืออะไรดูทาง YouTube
ค่ะ
เอ๊ะ YouTube นี่คอมเมนต์ได้ไหม
คอมเมนต์ได้ แต่ว่าตอนนี้เราจะไลฟ์สดเลย นี่ตอนนี้ก็มีมาหนึ่งวิวแล้วค่ะ
เรามีหลายช่องทางนะครับที่จะติดต่อกันได้นะครับตอนนี้เราก็พยายามที่จะใช้
ค่ะ ค่ะ
สื่อนะครับ
ออนไลน์
ที่เป็นโซเชียลมีเดียนะครับในการที่จะ
ค่ะ
เผยแพร่นะครับ
ประชาสัม ค่ะ
รายการเราคืออาเซียนนี่ตอนนี้เรตติ้งตก
<laughs>
พูดไปนะ
ค่ะ
ไม่รู้ตกจริงหรือเปล่า คุณบัญชาเรตติ้งตกมารายการเราคืออาเซียนตอนนี้ ขึ้นเยอะมากเลยหลังจากที่น้องฟิวเจอร์มาช่วยพี่นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ย ใกล้เกษียณอายุราชการแล้วนะครับ อีก ไม่ถึง 20 ปีนะครับ ไม่น่าเชื่อเนอะ
อีกเร็วหรือนานพี่
อีกไม่ถึง 20 ปีอ่ะอีกไม่ถึง2ทศวรรษนะพี่ออฟจะเกษียณอายุราชการแล้ว
อืม
ถือว่าเร็วนะ
เร็ว
เวลา10 กว่าปีนี่มันแป๊บเดียว
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวนี้เห็นไหมเด็กๆอ่ะโตโตโตปุ๊บปุ๊บปั๊บ
เสร็จแล้ว
แป๊บเดียวโตเสร็จแล้วอะไรนะ
ค่ะ
โตขึ้นมาโตแล้วขึ้นมานะครับ
โตแล้ว
เวลามันผ่านไปเร็วนะครับในโลกของ
<laughs> ค่ะ
ความรวดเร็วนะครับ การสื่อสารที่รวดเร็ว digital age นะครับ แล้วก็มี
ค่ะ
เทคโนโลยีต่างๆนะครับฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับต้องตามให้ทันนะครับเดี๋ยวในช่วงสุดท้ายของรายการจะให้น้องฟิวเจอร์โฆษณาอีกทีในเรื่องของค่ายเยาวชนไทยเพื่อประชาคมอาเซียนนะครับ Thai Youth Camp for the ASEAN Community
ค่ะ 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 ค่ะได้ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะหมดเวลาการรับสมัครในวันนี้นะครับ วันนี้
ค่ะ
19 พฤษภาคมนะครับ ใครที่ฟัง หรือดู live broadcast ทาง Facebook อยู่อาจจะงงว่า
ค่ะ
วันนี้คือ 19 หรือไม่ใช่นะฮะ แต่ว่าเราอัดรายการไว้แล้วเราก็
ค่ะ
live broadcast นะครับ
ล่วงหน้าค่ะ ค่ะ
แล้วก็ท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางช่องทางดั้งเดิมของเราก็คือทางวิทยุสราญรมย์
ค่ะ วิทยุ ค่ะ
1575 kHz นะครับจะรับฟัง
ค่ะ
6:30 ถึง 7:00 นทุกเช้าวันอังคารและวันพฤหัสบดีเลย วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 19 พฤษภาคม
ค่ะ
นะครับ เรื่องที่นำมาเล่าในวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต่อจากข่าวที่แล้ว
ค่ะ
นะครับ คือเรื่องของการประชุมอะไรครับ น้องฟิวเจอร์
อาเซียน US Dialogue ค่ะที่จัดขึ้นณกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียค่ะ
นี่พี่เพิ่งสังเกตนะว่าเขาใส่ตัวเลขผิด มันจริงๆครั้งที่ 29 แต่อันนี้มันมาไงเนี่ย
เป็น draft หรือเปล่าคะ
กลายเป็น เลข 2 หายไป นะครับ ก็เอามาดูเพราะว่าอันนี้เป็นแฟ้มการหารือนะครับ อยากจะโชว์ให้ท่านผู้ฟังดูเหมือนกันนะครับ จะได้เห็นว่าการทำงานของกระทรวงต่างประเทศเนี่ยคืออย่างนี้นะฮะความหนานะฮะดูเอกสารที่ไปประชุมนะครับซึ่งเราก็เรียนเสนอให้ท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่าน
ค่ะ
ดับไปอีกแล้วทาง Facebook ไม่เป็นไร
ค่ะ
นะครับ ทางกระทรวงต่างประเทศก็จัดทำ
ค่ะ
ไม่ใช่รายการ แฟ้มหารือนี้
แฟ้มค่ะ
เพื่อให้ท่านปลัดกระทรวงต่างประเทศนะครับท่านอภิชาติชินวันโนได้นำไปใช้ในฐานะที่ท่านเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนไทยนะครับ
หัวหน้าคณะค่ะ
ซึ่งในรายละเอียดเนี่ยก็จะมีเรื่องของประเด็นต่างๆที่เขาหารือกัน
ค่ะ
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาน้องฟิวเจอร์พี่พูดถึงเรื่องของ การหารือไป2ประเด็นนะครับ
ค่ะ
คือเรื่องของพัฒนาการที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็พัฒนาการที่อาเซียนแลกเปลี่ยนกัน
ค่ะแล้วก็พูดถึงเรื่องครบรอบ
โอ้ใช่อันนั้นด้วยนะครับ ซึ่งอยู่ในวาระการหารือด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าในปีหน้า 2560
ค่ะ
60 จะครบรอบ
256 ครบรอบ 40 ปีความสัมพันธ์อาเซียนสหรัฐแล้วก็ครบรอบ 50 ปีของประชาคมอาเซียน
ไม่สองประชาคม
การจัดตั้ง
อาเซียนขึ้นมานะครับ
อาเซียน ค่ะ
ตั้งแต่ถือกำเนิดมาเมื่อ 2510
ค่ะ
ที่วังสราญรมย์มีการลงนามโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของประเทศผู้ก่อตั้ง
นาม
5 ประเทศ
ค่ะ
มีประเทศอะไรบ้าง
ไทย ฟิลิปปินส์
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย
มาเลเซียและ
มาเลเซีย สิงค
เล็กๆออกถูกต้องนะครับ
สิงคโปร์
5 ประเทศนี้ก็ลงนามนะครับ
ค่ะ
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเป็นผู้ลงนามปฏิญญากรุงเทพหรือ
ค่ะ
saranrom ไม่ใช่สราญรมย์สิ
แบง
อาเซียน
อาเซียน Bangkok
Bangkok Declaration ปฏิญญากรุงเทพนะครับ
Declaration
ซึ่ง
ค่ะ
เขาเรียกอาเซียน Declaration ด้วยนะ
ค่ะ
คือมี2ชื่อชื่อ Bangkok Declaration แล้วก็อาเซียน Declaration
ขอ อาเซียน Declaration
ก่อตั้งอาเซียนเมื่อ เกือบ 50 ปีที่แล้วนะเกือบครึ่งศตวรรษแล้ว
ปีที่แล้ว ก็คือไอ้ Bangkok Declaration นี่คือมาจากสถานที่ที่เขาใช้ลงนามปฏิญญา
ลงนามที่กรุงเทพ
ค่ะ
แล้วก็ตัวอาเซียน Declaration ก็เพื่อที่บอกว่าเป็น Declaration หรือปฏิญญาที่ก่อตั้งอาเซียนนั่นเองนะครับผ่านมาแล้วเกือบ
ค่ะ
50 ปี
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าเป็นปีสำคัญปี 60
ใช่
50 ปี การก่อตั้งอาเซียนและ 40 ปี
อาเซียนแล้วก็40 ปีความสัมพันธ์อาเซียนสหรัฐ
อาเซียนสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะคุยกันว่าเราจะมีกิจกรรมอะไร
ค่ะ บ้าง
นะครับระหว่างอาเซียนกับสหรัฐ
ค่ะ
อ่ะทีนี้มันมีประเด็นที่ได้มีการหารือกันนะครับ
ค่ะ
อย่างแรกเลยนะครับที่อยากจะนำมานำเสนอก็คือว่ามีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็ทัศนะกันในเรื่องของ
ค่ะ อืม
ประเด็นหรือสถานการณ์ในภูมิภาคและระหว่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องสถานการณ์ในภูมิภาค
อืม
หรือระหว่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราได้ยินข่าวอยู่เสมอแล้วก็เป็นประเด็นร้อนนะครับที่
ค่ะ
เมื่อตอน ที่ประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐสมัยพิเศษที่ซันนี่แลนด์
ค่ะ
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ได้มีการหารือเรื่องนี้ด้วยโดยท่านประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยได้เชิญผู้นำอาเซียน10ประเทศไปคุยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุยเรื่องนี้ด้วยก็คือเรื่องของ ทะเลจีนใต้
อืมทะเลจีนใต้ยังเป็นปัญหาที่ยังยืดเยื้อ
แน่นอนคือกรณีพิพาททางทะเลหรือทางเขตแดนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องที่ไม่ได้แก้ไขกันง่ายๆ
ใช่
นะครับแต่ว่าเราจะทำยังไงให้การแก้ไขเนี่ยเป็นการแก้ไขโดยสันติวิธีนะครับแล้วก็อยู่บนพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นจีนเป็นประเทศผู้อ้างสิทธิ์ใน
ค่ะ
กรอบของอาเซียนนะครับมี4ประเทศคือฟิลิปปินส์เวียดนาม
ค่ะ
มาเลเซียและบรูไนดารุสลามนะครับ4ประเทศนี้อ้างสิทธิ์เป็น
ค่ะ
claimant states
อืม
นะครับ ก็เห็นชอบเห็นพ้องต้องกันว่าจะต้องแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธี
ค่ะ
และ เป็นไปอย่าง โดยหลักการทางกฎหมายระหว่างประเทศนะยุติธรรมด้วยนะครับแต่ทีนี้พอพูดถึงเรื่องความยุติธรรมก็ต่างฝ่ายต่างก็มองต่างมุม
ยุติธรรม ค่ะ ค่ะ ใช
นะครับ
่
แล้วก็อาจจะมีแนวคิดถึงวิธีการที่แตกต่างกัน
ค่ะ
นะครับทีนี้สหรัฐเนี่ยเขาบอกว่าเขาอะมีส่วนได้ส่วนเสียด้วยในทะเลจีนใต้
อืม
แล้วเขาย้ำเรื่องของการมีเสรีภาพในการเดินเรือและบินผ่าน
ค่ะ
เพราะบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีมูลค่ามหาศาลทางด้านการค้า
ค่ะ
นะครับในชิปปิ้งนะการเดินเรือหรือว่าแม้แต่ในเรื่องของความมั่นคงก็ดีเนี่ยก็สำคัญนะครับตรงนี้ก็เลยกลายเป็นที่มาว่าสหรัฐเนี่ยก็เวลาคุยกับอาเซียนทุกครั้งก็จะพูดถึงเรื่องประเด็นทะเลจีนใต้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะฮะ
ค่ะ
เล่าให้ฟังก็ได้ว่าสหรัฐเนี่ยเขาก็อยากให้ทางอาเซียนเนี่ยมีท่าทีร่วมกัน
อื
นะครับ
ม
พูดเป็นเสียงเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ ไม่ใช่เสียงแตกนะครับให้มีความเป็นเอกภาพในเรื่องของทะเลจีนใต้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยเขาพูดถึงเรื่องของ การที่ศาลอนุญาโตตุลาการเนี่ย
อืม
จะมีคำตัดสินออกมาหนูรู้เรื่องนี้ไหมว่าประเทศอะไรที่ยื่นฟ้อง จีน
ไม่ทราบ
โอเค ฟิลิปปินส์ นะครับ
อืม
ฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่อ้างสิทธิ์ในบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ก็มี
แล้วก็มีการยื่นฟ้อง
เข้าไปที่ศาลอนุญาโตตุลาการนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้ตัดสิน แต่ไม่ใช่ตัดสินเกี่ยวกับเรื่องเขตแดนนะ แต่เป็นเรื่องของการตัดสินของการกระทำภายในบริเวณนี้ว่า
อืม
เป็นการที่จะทำให้เกิดความเสียหายต่อสภาพแวดล้อมทางทะเลหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะพูดถึงเรื่องของว่า ภายใต้ ตัวกฎหมายระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับทางทะเลเนี่ยที่เรียกว่า
ค่ะ
UNCLOS เนี่ย
ค่ะ
UN United Nations
ค่ะ
Convention on the Law of the Sea
อืม
1982 ที่ศักราช
ค่ะ
1982 เนี่ย กำหนดไว้ว่าอย่างไรนะครับในเรื่องของการ จะเรียกว่าเป็นเกาะหรือเป็นแง่งหินเป็นอะไรอย่างเงี้ยโขดหิน
อย่าง <laughs> ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางศาลอนุญาโตตุลาการเนี่ยรับที่จะไปพิจารณา
ค่ะ
นะครับก็เลยจะมีการ มองกันว่าน่าจะมีการตัดสินภายในเร็วๆนี้
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้ ฝ่ายสหรัฐเนี่ยบอกว่า ในเรื่องของคำตัดสินเนี่ยนะครับไม่ว่าจะ ภายในปลายเดือนนี้พฤษภาคมหรือ เดือนมิถุนายนหรือจะยืดเยื้อไปก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
อาเซียนควรจะพูดเป็น เสียงเดียวกัน
อืม
ควรมีท่าทีร่วมกันท่าทีร่วมกันนะครับ
ไปในทำนองเดียวกัน ค่ะ
ในนัยยะหนึ่งเนี่ยก็คือว่าสหรัฐเนี่ยทราบดี ว่าทางจีนเนี่ยเขาจะไม่
ค่ะ
เข้าร่วมสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการเพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่รับฟังคำตัดสินของศาล
อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่สหรัฐผลักดันตรงนี้ก็เพื่อให้อาเซียนมีท่าทีร่วมกันที่
ค่ะ
พูดง่ายๆก็อาจจะไม่ตรงกับท่าทีของจีน
อ๋อ
เสียทีเดียวนะ
โอเค
ครับ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับเป็นเรื่องประเด็นระหว่างประเทศที่เราจะต้องติดตามกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สหรัฐเขาพูดถึงนะครับ
ค่ะ
คุยกันต่อให้จบนิดนึงนะครับในเรื่องของสาระเราเอา
ค่ะ
สาระสำคัญที่เป็นประเด็นหลักๆไม่เอาหนักมากเพราะเมื่อกี้รู้สึกฟิวเจอร์พอพี่พูดเรื่องทะเลจีนใต้หนูอยากจะวิ่งลงทะเลเลย
ค่ะ ค่ะ <laughs>
ดูแบบงง
ดูมันเป็นที่จริงก็เคยศึกษาเรื่องนี้นะพี่อ๋อมันเป็นปัญหาที่พยายามมีการแก้ไขมาอยู่ตลอดแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จสักทีแล้วก็ยืดเยื้อมาตลอด
ๆครับ จริงแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราจะบอกว่าเป็นเรื่องไกลตัวเนี่ยมันก็ไม่ใช่เสียทีเดียวนะครับรู้ไว้ใช่ว่าด้วยบวกกับว่าเรื่องของสันติภาพความมั่นคงมันก็เป็นที่มาหรือเป็นเงื่อนไขสำคัญของความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในภูมิภาค
ใช่ ค่ะ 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 ค่ะ
การกินดีอยู่ดีของประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นเกี่ยวข้องกับประชาชนแน่นอนนะครับแต่ว่าเราอาจจะรู้สึกว่ามันไกลตัว
ค่ะ ค่ะ ใช
นะครับ
่
อีกเรื่องนึงที่ฟังดูไกลตัวเหมือนกันแต่เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนี่ย
ค่ะ
ก็ขอพูดนิดหนึ่งเพราะว่าท่านปลัดกระทรวงท่านอภิชาติท่าน
ค่ะ
ได้เป็นคนกล่าวนะครับเป็นคนกล่าวหลักเลยก็คือในเรื่องของรูปแบบการ
อืมค่ะ
มีกรอบความร่วมมือ
อืม
ภายในภูมิภาคนะครับซึ่งตอนนี้เรามีกรอบหลายๆกรอบนะครับสิ่งที่ท่านปลัดท่านย้ำนะครับก็คือเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
การให้อาเซียนมีบทบาทนำนะครับในภูมิภาคและอยากให้สหรัฐเนี่ยเข้ามาสนับสนุน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยถ้าดูกระแสภูมิภาคนะฟิเจอร์ เรื่องของการเมืองความมั่นคงมันดูมีประเด็นนู่นนี่นั่น
ใช่ใช่
นะ มีจุดที่มันเขาเรียกละเอียดอ่อนและอาจสามารถเป็น flash point นะครับเกิดอะไรขึ้นมาได้
ค่ะ เกิดอะไรขึ้นค่ะ
tension หรือความตึงเครียดได้ง่ายนะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราดูทิศทางของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เร็วมาก
ค่ะ
นะครับเป็น ภูมิภาคที่มีการเจริญเติบโตที่สูง
ค่ะ
มากๆนะครับสูงที่สุดในโลกก็ว่าไปได้
ค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นตัวผลักขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกเลย
ค่ะ
นะครับเพราะมันดูมันสวนทางกันอยู่
ใช่ค่ะ
นะครับทำไงจะใช้ประโยชน์ตรงนี้ให้ได้แล้วก็ แก้ไขปัญหาของความสวนทางระหว่างสองเรื่องนี้คือความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเรื่องนึง
ค่ะ ค่ะ แล้วก็การ
กับเรื่องของสถานการณ์การเมืองและความมั่นคง
ความมั่นคงใช่
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งท่านก็บอกว่า ถ้าเรามีตัว key players หรือประเทศสำคัญสำคัญที่มีบทบาทเนี่ยก็ต้องมีความร่วมมือกันอย่างสร้างสรรค์มากขึ้นนะครับต้องใช้อาเซียนเนี่ยแหละเป็นแพลตฟอร์มหรือเป็นเวทีที่ใช้หารือเพราะเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นเวทีที่มีความยืดหยุ่นเป็นเวทีที่เป็นมิตรกับทุกคน
ค่ะ ค่ะ
นะครับฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย เราสามารถเป็น จุดที่ทำให้ประเทศมหาอำนาจประเทศที่มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาพูดคุยกันได้การพูดคุยนี่สำคัญมากในการสร้าง
ค่ะ
trust and confidence นะครับคือความเชื่อไว้เนื้อเชื่อใจกัน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นที่มาของอะไรอีกเยอะแยะเลยในทางที่ดี
ค่ะ
นะครับจะได้ไม่เกิดปัญหาขึ้น
ค่ะ
นะครับเรื่องอื่นๆที่มีการหารือกันก็จะเป็นเรื่องของ การก่อการร้ายภัยก่อการร้ายนะครับเรื่องภัย
ร้าย ค่ะ ความมั่นคงรูปแบบใหม่
ที่ โอ้เก่งมากนะ
เพิ่งทำเรื่องนี้ไงในภัยพิบัติก็อยู่ในหมวดนี้
ถูกต้องถูกต้อง
ยาเสพติดการค้ามนุษย์
ถูกต้อง
ต่าง
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่หลีกเลี่ยงไม่พ้นนะครับแล้วก็ประเทศที่สำคัญสำคัญอย่างสหรัฐเนี่ย
ๆค่ะ ค่ะ
ก็จำเป็นต้องมีบทบาทช่วยสนับสนุนอาเซียนด้วยในการ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกรับมือนะกับประเด็นท้าทายต่างๆเหล่านี้นะครับประเด็นท้าทายที่น้องบอกว่าเป็นประเด็นรูปแบบใหม่เนี่ยนอกเหนือจากการก่อการร้ายอาชญากรรมข้ามชาติแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เห็นเลยนะครับที่ไทยเองเนี่ยท่านปลัดก็ไปพูดในที่ประชุม
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการแก้ไขกันเรื่องการค้ามนุษย์นะครับ
ค่ะใช่
trafficking in persons นะครับแล้วก็ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการประมง
อ๋อ IUU ใช่ค่ะ
IUU นะครับ เขาใช้คำว่าการประมงที่ ผิดกฎหมาย illegal นะตัว
ค่ะ
I ตัวแรก
illegal
U ก็คือ ไร้การควบคุมนะครับ unregulated นะครับแล้วก็อันสุดท้ายคือU
ค่ะ
สุดท้ายคือ unreported นะครับ
ค่ะ
ขาดการรายงานนะครับ
ค่ะ
การประมงที่ผิดกฎหมาย ไร้การควบคุมและขาดการรายงานเนี่ย
ค่ะ
มีผล ต่อในเรื่องอื่นๆนะครับไม่ว่าในเรื่องของการ
ค่ะ
ทำลายทรัพยากรธรรมชาตินะครับ
ค่ะรวมถึงการค้ามนุษย์ก็เป็นหน่วยในไอ้นี่ด้วย
เก่งมากเก่งมากเพราะมัน
แรงงานเรื่องแรงงานใช่มันมีหลายเรื่องเข้ามาในประเด็นนี้
ผสมผสานเข้าไปถูกต้อง แรงงานประมง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของสหรัฐเองเนี่ยก็มี
ค่ะ
เริ่มมีกฎออกมาแล้วเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าประมงที่ควรจะเป็นสินค้าที่ไม่ไปเกี่ยวข้องกับแรงงานที่ถูกค้าที่ผิดกฎหมายหรือ
ค่ะ ถูกค้า หรือว่าถูกกักขัง ประมาณนี้
เก่งมากนะครับ
<laughs>
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นมาตรฐานทางสินค้านะครับทางเราเองเราก็อยากให้สหรัฐเนี่ยมันเป็นเรื่องดีแหละเราสนับสนุนแต่ไม่อยากให้สหรัฐเนี่ยใช้
ค่ะ ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมือทางการค้าที่เรียกว่ามาตรการที่ไม่ใช่ภาษีเหมือนกีดกันทางการค้าก็ต้องทำแบบโปร่งใสด้วยนะครับแล้วเราก็ยอมรับนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วเราก็พยายามที่แก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ท่านปลัดกระทรวงได้ไปยืนยันในที่ที่ประชุมก็คือประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ร่วมกับอาเซียนเนี่ยเห็นเรื่องของการค้ามนุษย์เนี่ยเป็นภัยอันตรายมากๆแล้วก็เป็นวาระแห่งชาติที่ต้องแก้ไข
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับมีการปฏิรูปอะไรต่างๆนะครับเพิ่มมาตรการในการลงโทษต่างๆด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญรวมทั้ง
ค่ะ
IUU ด้วยซึ่งเราก็พยายามที่แก้ไขปัญหาอย่าง
ค่ะ
เขาเรียกครอบคลุม
ครอบคลุม
ทุกมิติ
ค่ะ
นะครับมีเรื่องอื่นไหมที่เป็นเรื่อง
อ้อ
สำคัญมากๆเลยนะครับคือเรื่องของ เศรษฐกิจ
ค่ะ
นะครับเศรษฐกิจเนี่ยท่านประธานาธิบดีโอบามาตอนที่ประชุมเมื่อเดือนกุมภาพันธ์น้องฟิวเจอร์
ค่ะ
ที่ซันนี่แลนด์ ท่านเสนอข้อริเริ่มใหม่มาอันหนึ่งเรียกว่า US ASEAN Connect
อืม
นะครับซึ่งก็จะมี ความร่วมมือในการคำว่า connect เนี่ยก็รู้อยู่แล้วเชื่อมต่อ
เชื่อมต่อกัน ค่ะ
เศรษฐกิจก็เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรการค้า
การค้า
การลงทุนนะครับทำยังไงให้สะดวกรวดเร็วเชื่อมต่อกัน
ค่ะ ค่ะ
business นะครับก็คือภาค
ธุรกิจ
ธุรกิจภาคเอกชน
ค่ะ
ดึงเข้ามา
เพิ่มหน่วย sector ต่างๆให้
เก่งมาก สตาร์ทอัพ
ค่ะ
นะในเรื่องของ enterprise หรือว่า
ค่ะ
เรื่องของผู้ประกอบการ
ค่ะ
นะครับให้เขามี access to finance หรือเข้าถึงการเงิน
เข้าถึง ค่ะ
นะไปกู้ไปยืมอะไรได้นะอย่างมั่นคงด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือเรื่องเทคโนโลยี
อันนี้สำคัญมากมันเป็นตัวขับเคลื่อนหลักเลยถ้ามองถึงก็คือ
นะฮะ
มีเทคโนโลยีที่ดีก็จะส่งผลต่อระบบพวกนี้ไปด้วย
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวนี้ทำอะไรเนี่ยเราต้องอาศัยทางด้านเขาเรียก digital economy เศรษฐกิจดิจิทัลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ
ค่ะ
ให้เป็นประโยชน์ในเรื่องของการค้านะ
ค่ะ อืม
การค้าหรือการพาณิชย์ อิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่า
ค่ะ
e-commerce นะ
แต่พวกนี้ก็ต้องอาศัยการสร้างนวัตกรรม
เก่งมาก
ใหม่ๆเข้ามาด้วย
กำลังจะพูดใช้คำนี้เลยค่ะหนู นวัตกรรมนะครับคือ
ค่ะ
innovation
ค่ะ
เป็นสิ่งหนึ่งเลยที่ตอนที่ไปประชุมที่ Sunnylands เนี่ย
ค่ะ
ท่านประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยก็เชิญ CEO ของบริษัทชั้นนำที่ Silicon Valley มานะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม ค่ะ
IBM Microsoft นะครับมาคุย
พวก เทคโนโลยีต่างๆค่ะ
ถูกสำคัญมากๆ แล้วมันทำให้การค้าการลงทุนเนี่ยคล่องตัวแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ รวดเร็วด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับกลับมาเรื่อง US ASEAN Connect นิดหนึ่งนะครับข้อริเริ่มที่ว่านี้ก็ท่านประธานาธิบดีโอบามาเสนอไว้
ค่ะ
แล้วก็จะมีการดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม โดยจะมีการจัดตั้งศูนย์ของข้อริเริ่มนี้
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่า Connect Centers ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนเนี่ย
ค่ะ
3ศูนย์3แห่ง
มีที่ไหนบ้างคะพี่อ๊อฟ
จาการ์ตา
ค่ะ <laughs> ใจเย็นๆ
ที่อินโดนีเซียนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากที่นั่นเป็นที่ตั้งของสำนักเลขาธิการอาเซียนอยู่แล้วนะครับอาเซียน
ใช่ ค่ะ
Secretariat แล้วก็มีการประสานงานได้ง่าย
ค่ะ
อีกที่หนึ่งคือสิงคโปร์
อืมสิงคโปร์นี่เป็นเมืองแห่งความทันสมัยเลยนะถ้าพูดถึง
แล้วก็จะให้เขาเป็น center ก็ไม่แปลก เพราะว่าโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจ เพราะว่าเขาเป็นศูนย์กลางจริงๆโดยเฉพาะทางด้านการเงิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้ มีความคล่องตัวนะครับ เขามี
ค่ะ
infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อมอยู่แล้วด้วยนะครับ
ค่ะ
มี international organizations นะครับองค์การระหว่างประเทศ
อืม
มี
รวมถึงนายทุนบริษัทต่างๆก็เยอะ
เก่งมากนะ เรื่องของ capital flows เรื่องของการเงินต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็สิงคโปร์ก็เป็นอีกที่หนึ่ง และที่สุดท้ายคือ
ค่ะ ประเทศไทยหรือเปล่าเย่
นะครับที่กรุงเทพมหานครนี้เองนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากเราเนี่ย สถานทูตสหรัฐก็ดี หรือว่าหน่วยงานของสหรัฐต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เป็นที่ตั้งหรือเป็น headquarters
อ๋อเป็น headquarters ค่ะ
นะครับ เป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของ
ค่ะ
เขาเรียกสำนักงานภูมิภาคก็ได้
ค่ะ
ในภูมิภาคนี้ตั้งอยู่ที่กรุงเทพนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่าจริงๆเราเป็นมหามิตรนะระหว่างสหรัฐ
ใช่
กับไทยเนี่ยนะ
ค่ะ
ล่าสุดอาจจะมีข่าวอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของท่านทูตสหรัฐมาคุยกับท่านรัฐมนตรี
ค่ะ
แล้วมีการแถลงข่าวกันอาจจะผิดมารยาทหรืออะไรต่างๆนี่ก็เป็นเรื่องของท่านรัฐมนตรีท่านก็แถลงไปหลายรอบแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราเป็นมหามิตร แล้วเราก็มี พื้นที่ที่ให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยได้
ค่ะ
จรรโลงสร้างสรรค์สิ่งดีๆในภูมิภาค
อืม
เพราะฉะนั้นเราพร้อมมากๆเลยที่เราจะเป็น center
ค่ะ
ในของการดำเนินข้อริเริ่มนี้นะครับ
อืม
ก็จะเป็นด้านของเศรษฐกิจนะครับ ด้านของการให้ความช่วยเหลือด้านการพัฒนารวมทั้ง
ค่ะ
พลังงานสะอาดด้วย
พลังงานสะอาด
อันนี้ก็จะเป็นศูนย์ที่กรุงเทพที่จะจัดทำ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของข้อริเริ่ม US ASEAN Connect
ค่ะ
อ่ะพอและเรื่องอื่นๆก็หารือกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม
ค่ะ
เรื่องของการศึกษา สิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ
ค่ะ
ขอจบถ้วนกระบวนความแค่นี้พี่หยุดและหนูจัดการไปเลย ในช่วงสุดท้ายของรายการจะโฆษณาอะไรที่จะหมดเขต
ค่ะ ก็สำหรับค่ายเยาวชนเพื่อประชาคมอาเซียนนะคะที่รับสมัครตั้งแต่ วันที่19เอ้ยตั้งแต่วันนี้ถึงจนวันนี้เป็นวันสุดท้าย
ตั้งแต่นานแล้ว
ตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่
แต่วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วครับนะครับโอกาสสุดท้ายแล้วครับเพราะว่าถ้าฟังรายการอยู่ทางสถานีวิทยุสราญรมย์เนี่ย
เป็นวันสุดท้ายค่ะในการสมัคร ค่ะ
6:30 นตอนนี้ยังทันเรามีจนถึง 4:30 นเย็น
ทันยังทันใช่ค่ะเวลาราชการ
รีบสมัครมา
ก็คุณสมบัติผู้สมัครนะคะ อย่าลืมนะคะต้องเป็นนักศึกษาม.ปลาย ชั้นมัธยม 4-6
ครับ
สมัครเป็นทีมค่ะ 1 ทีมมี 2 คน
ครับโรงเรียนเดียวกัน
ใช่ต้องมาจากโรงเรียน
สตรีวิทย์สวนกุหลาบไม่ได้
ไม่ได้ ใช่
โอเคถึงแม้จะเพศเดียวกันไม่เพศเดียวกัน
แล้วก็ <laughs> แล้วก็ต้องมีอาจารย์ที่ปรึกษาทีมด้วยแต่อันนี้เขาไม่ได้ระบุว่ามันต้องมาจากโรงเรียนเดียวกันหรือเปล่า
ครับ
แต่น่าจะต้องเป็นอาจารย์จากโรงเรียนเดียวกันนะคะ
น่าจะ อาจารย์จากโรงเรียนเดียวกัน นะครับ
แล้วก็ มีความสนใจใฝ่รู้ในเรื่องอาเซียน
สนใจ
แล้วก็ ส่งใบสมัครพร้อมแผนโครงการเยาวชนไทยเพื่อประชาคมอาเซียนทีมละ1โครงการนะคะ
ครับ
ยังทันเนาะถ้าใช้เวลาคิด brainstorm กับกันนิดหน่อย
พี่ออฟก็ ดร.สุวิทย์เนี่ยนะจะเป็นหนึ่งในกรรมการนะจะคัดสรรอย่างดีแล้วเราก็จะดูด้วยความโปร่งใสนะครับแล้วเราก็จะจัด
ค่ะ ค่ะ
ค่ายเยาวชนนี้ระหว่างวันที่
ค่ะ วันที่ 24 ถึง 27 มิถุนายนปี 59 นี้นะคะแล้วก็
นี้นะครับ มาเจอกันมาจัดกิจกรรมร่วมกันไปต่างจังหวัดทัศนศึกษา
ค่ะ สมัครฟรี
แลกเป็นความรู้สมัครฟรีสำคัญมากอันนี้
สมัครฟรี สมัครฟรี ลองติดต่อเข้ามากันก่อน โอกาสไม่ได้มีมาง่ายๆเนาะสำหรับโครงการดีๆแบบนี้ค่ายดีๆแบบนี้
ครับ ครับ เราจัดเป็นครั้งแรกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีความสำเร็จที่งดงามเราก็จัดต่อ
ค่ะ จะมีต่อๆไป
นะครับเราถือว่าเยาวชนเป็น
ค่ะ เป็น
พื้นฐานสำคัญเลยนะครับ
ในการที่จะ
เป็นอนาคตของประเทศแล้วก็เป็นอนาคตของอาเซียนด้วยนะ future เพราะฉะนั้นหนู
ค่ะเป็นนก ค่ะ
you are the future นะหนูเป็นอนาคตค่ะ
ค่ะ
นะครับซึ่งพี่เนี่ย ใกล้เกษียณแล้วอย่างที่บอกก็ขอฝากความหวังของประเทศไทยไว้ที่หนูด้วย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณหนูมากเลยมาร่วมรายการกับพี่ 2วันเต็มๆนะครับแล้วก็ให้ความสุขสนุกสนานด้วย
ค่ะยินดีมากค่ะ ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งคือฟังเสียงพี่ทุ้มๆแก่ๆเนี่ยมันเบื่อไง
<laughs> ค่ะ
นะถ้ามีเสียงฟิวเจอร์มาช่วยก็ดี
ค่ะ
นะว่างๆก็กลับเข้ามา
กลับมาทักทายแน่นอน อาจจะเข้ามาสมัครงานนี่ในกระทรวงการต่างประเทศนี้
นี่ แต่ยังไงหนูก็ต้องสอบผ่านตามขั้นตอน
แน่นอนค่ะใช้ความสามารถตัวเอง
แล้วพี่จะดูอีกที ดีมากนะครับก็ยังไงขอบคุณฟิวเจอร์มากๆอีกครั้งนึงนะตบมือให้ฟิวเจอร์หน่อยนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ฟัง
ค่ะ ค่ะยินดีมากค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมรายการทาง YouTube แล้วก็ทาง
ที่เป็นแฟนคลับ หรือเพิ่งเปิดมาฟังก็ตาม
จริงๆแฟนคลับช่วงนี้หายไป คิดถึงเหมือนกัน
<laughs> ค่ะ
คนที่เขียนไปรษณียบัตรไม่รู้ไปไหนก็ไม่รู้นะฮะติดต่อกันมาบ้างแล้วกันนะครับติดต่อทาง
ค่ะ
Facebook หลายช่องทางเลยนะครับอีเมลนะครับแล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์กรมอาเซียนเว็บไซต์กระทรวงการต่างประเทศดูรายการย้อนหลังทาง
ค่ะ
YouTube ได้หมดเลย
แล้วก็มีนี่อีกอันหนึ่ง
จดหมายข่าวสราญรมย์นะครับ
จดหมายข่าวสราญรมย์ค่ะ ถ้าคนที่ดูในเฟซก็จะเห็นว่าเป็นรูปแบบไหนเนาะ
หรือดูทาง YouTube นะครับก็จะเห็นเราทำมาเป็นปีแรกซึ่งออกมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉบับนะครับเราทำต่อเนื่องไปมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการต่างประเทศ
ความรู้
ของประชาชนหนู
ค่ะ
การต่างประเทศของประชาชน
ของประชาชน
นะครับ
ค่ะ
People's Foreign Affairs นะครับหมดเวลาแล้วคุณบัญชาเขาหมุนไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับขอบคุณฟิวเจอร์อีกครั้งแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ทนฟังพวกเรา
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับกลับมาพบกันใหม่กับรายการเราคืออาเซียนในช่วงสัปดาห์หน้าครับ
ค่ะ
วันอังคารและวันพฤหัสนะครับตอนเช้า 6:30 ถึง 7:00 นครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ